สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน นี่กุหลาบช่อโตๆค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะไปโบสถ์นะคะ เราจะไปไหว้คุณปู่คุณย่ากันค่ะ อ่ะ ลูกน้อยหอยสังน้องข้าวก็อยู่ด้านหลังนู่น เยนส์คริสเตียนน้องข้าวสวัสดีครับ
Jeg skal lige tage min sele på.
โอเค
Sådan.
อ่ะ สวัสดีครับ Hvor skal du hen?
Kirkegården.
เอาดอกไม้ไปไหว้คุณปู่คุณย่านะคะ นี่เป็นดอกไม้ที่ท่านปลูกไว้ค่ะ นี่สีเหลืองนี่นะคะ
Okay. Okay.
แล้วก็กุหลาบค่ะ โอเค
Okay.
ไป ไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วพบกันที่โบสถ์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูสภาพอากาศ วันนี้อากาศดีนะคะ ทั้งวันเลย แต่เราไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ทำสวน อยู่บ้าน ทำโน่นทำนี่จิปาถะงานเยอะแยะตะแปะ ทำคลิป ทำคอนเทนต์ ค่ะ
Husk legepladsen.
เราจะพาไปให้อาหารน้องกวางด้วยนะคะวันนี้ ค่ะ
Hvor er kirkegården?
Ja, nu kommer vi til kirkegården โบสถ์เล็กๆค่ะ
Upsi. En blomst faldt ned.
นี่ค่ะ
Ja, nu skal jeg med.
นี่ค่ะโบสถ์เล็กๆ โบสถ์ที่เมื่อสิบปีที่แล้วคุณพ่อคุณแม่น้องข้าว เราทำพิธีแต่งงานกันที่นี่นะคะ ณ ปีนั้นนี่อุณหภูมิลบยี่สิบสี่ค่ะ หิมะตกเต็มไปหมดเลย น้องข้าวก็จะเอา อ่า ที่ใส่
Men
น้ำนะคะ
det her, det er til pynt.
ไปใส่น้ำ Jens Christian, det her blomster.
Skal, skal det være der?
Jens Christian.
Hvor, hvorfor skal det være der?
Jens Christian, det er blomster, du. Sådan.
Au, au.
Pas på.
Torne.
Ja. Derfor jeg siger pas på.
Så sætter du den ned. Kan du det?
เราจะไปให้อาหารกวางนะคะ กวางมองเห็นถุงกวางก็ บอกแล้วว่าใครมา มาสิเดินมาแล้วแค่มองเห็นคนแค่นั้นแหละ มาแล้วกวางอ่ะ ดูสิคะวิ่งมาเลยอ่ะวิ่ง <laughs> สวย
Åh, den er lige den er ikke bare den. Ja. Og kom herover.
โอ้วิ่งมาอีกสามตัวนะคะทุกคน วิ่งมาวิ่งเร็วมาก
Tag den.
โอ้โหให้ไม่ทันเลยดูนะคะ
De er nogle bløde sokker.
Det er du gerne.
Det var langt, den her. Der skal ikke knække over i to. Åh, det var en lille en, den der. Er den for lille? Ja. Her, noget ud i.
โอ้ยดูให้ไม่ทันเลย เร็วมากเลยอ่ะห้าตัวนะคะ
Så skal du også lige klø lidt på næsen også. Klø lidt på næsen også. Ja, flere. Der er en der. Og den der.
Ja, det er bange.
Og se herovre, den er svær, den der.
สวัสดีครับ
Husk, du skal, du skal gå sådan ved siden. Ja. Du skal så skal du lige gå lidt af det andet. Mm.
Det var godt klaret, det der.
กิจกรรมลูกเสือนะคะ เด็กน้อยก็สามารถที่จะทำได้นะคะ สมัยก่อนนี่เราเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีนี่แปดเก้าขวบเนาะ <laughs> อันนี้ห้าขวบจะหกขวบแล้ว
Den der, den er meget nem.
<laughs> น้องข้าวบอกเดียวไม้เน้มที่ง่ายมากครับ
Den her.
Og så dreje en gang til, og så sige สวัสดีครับ Tak for at kigge på. Ikke? Dreje. Kan du dreje rundt? Og så sige, dreje rundt med din kroppen. Ja. Og så sige สวัสดีครับ Bye bye. <laughs>